เต๋ารอไปรอมันสวนออกมา
ระเบิด
ตาย
ให้ผมปาเข้าไปครับ
ไปเลยไปเลย
จอดจอดเลยจอดเลยโบดไปของพี่ว่ะ
เจอศพพี่ดิเอาเอาพี่ยิงประตูดิ
คนข้างในโดดลงหลัง
ได้ได้
เนี่ยไม่มันไม่แตกเลย
ติดอะไร
บ้านบ้านโดนบ้านโดนมันจุดระเบิดแล้วเนี่ย
บ้านเราใช่ไหม
บ้านเราใช่ปะ
ไปถอนดิรออะไรอ่ะเรา
คอมพีทแล้วเนี่ยเราเอาเราขับรถกลับไปดีกว่าไหม
เราคอมพีทแล้ว
เรากับพี่แล้ว เครื่องบินมาล่ะ
ผมเจอเตียงมาแล้วทุกคน ผมกำลังจะลง ตายหมดตายหมดตรงเตียงตายหมดมาหน่อยมาหน่อย เรื่องของเรื่องไอ้ตีเนี่ยเป็นคนเริ่มเว้ยเรื่องเงี้ย
บอกว่าที่อื่นผมไม่น่าเกี่ยวพี่
เกี่ยวหมดอะพี่พ่วงหมดอะ สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป raid บ้านต่อจาก อี พี หนึ่งศูนย์สาม ที่มีชื่อว่าจุดสี่สี่เกตศูนย์มรณะ ก็คือช่วงหัวค่ำของวันนั้นผมได้ไปปวดที่ เอส อาร์ และพอเขาเผลอคุณเต๋าก็ได้โหลดล่มไปวาง ที เอ็น ที ตามตัวอย่างคลิปนี้เลยครับ
ให้กูสอนไอ้สัตว์ยิงยังไงให้โดน
อุ้ยโดนเถอะ <laughs> ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ต้องกลัว
อุ้ยหัวแตก
ที่หนึ่ง
เอาน้องโฟขึ้นมานะ
โอ้
เออตายไอ้
อุ้ย
เจ็ดธง
ใช่พี่ต้อง อยู่อยู่อย่าไปเสี่ยง
โอ้
ตาย
โอ้ยหัวแตกเลยสัส
อย่าเลยนะ
พอพวกผมไปบอกเขาเสร็จ จากนั้นผมก็ได้ไปไหลบ้าน ที เอ็น ที ต่อตามคลิปเลยครับ
ลูกอีหลอย
คุณต่อลงบ้านได้แล้ว
เอสคือลูกอีหลอย
คุณต่อมีอะไรบ้างในตัว ตั้งชื่อตีเดี๋ยวคุณเต๋าเอสลูกอีหลอย
ระวังระเบิดพี่เต๋า
ระวังระบูด
โอ้โหกูเห็นบ้านแล้วกูไม่อยากเลดเลยไว้ หนาจริง
คุณจุดแล้วบอกผมมีระเบิดเคลียร์ ผมมีระเบิดมือผมปาเข้าไปให้ก่อน
มามามา มากำลังกำลัง
เอาเลยเอาเลย
มันมันมีคนไหมเนี่ย เบส
มีมีมีตัวหนึ่ง
ลูกอีหลอย พี่เต๋ารอไปรอมันสวนออกมา
ระเบิด
หลับพี่ชาย
เรียบให้ผมปาเข้าไปครับ
ไปเลยไปเลย
ก็พี่
เอาปลาอะไรเนี่ย แล้วปลาไม่ข้ามไม่บอกผมด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ในภาพผมมันข้ามด้วย
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวแผนหมดแล้ว
ต่อเลยว
วางต่อเข้าไปวางต่อลูก
ต่อต่อเลยนะมีใครมีระเบิดอีกไหม
ตัวเลยเลย
ไม่ระเบิดได้อีกชั้นผมผมว่าครบครบครบอยู่
ผมผมก็เอามาสองชั้นนะที่ผมแบกมาให้
ระวังระเบิด
เอาแล้วกูยืมลืมยัดมีดเหรอเนี่ยกูเกิดบ้านไอ้ซาน
แม่เป๋า
ผมวางอยู่ผมวางอยู่ผมได้
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หมดแล้วพี่เติ้ลหมดแล้วของอ่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ของคนไหนอีกสองชั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่กระเป๋าผมได้อีกสองชั้น
เป๋าไหนอยู่ไหนอ่ะ
ได้อีกชั้นหนึ่งคือผมเอามาสองผม
กระเป๋าคนไหนเก็บยัง
อาร์ตเห็นน่ะอาร์ตเก็บยัง
มีคนหลงลง
ปิ้นอ่ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
วิ่งขังวิ่งมา
บ้านมันไม่ใช่บ้านเรา
ผมโดดผมโดดผมโดด
หกไปดึงได้อีกอัน
แล้วต่อเปิดประตูเปิดประตูใครเปิดวะ
พี่เต๋าเปิด
พี่สาวแตกแล้ว
มันมีล็อกไฟฟ้าว่ะมันยัดล็อกไฟฟ้าว่ะไอ้เหี้ย
เหยียบบ้าน
โอ้ยลังไอ้เหี้ยลังเรียงเป็นตับเลยข้างในอ่ะ
ระเบิดลุประเบิดลุปคุณตั้มเอาเอาของมาอีกระเบิดลุปตรงนี้จบเลย
เฮ้ยใครเอาใครใครเอาของไข่มาให้ผมหน่อยเอาของไข่มาให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นได้ใช่ปะ
ใครเจอรถอ่ะไปเลยไปเลย ตายแล้วบิวบอง
กลับไปเอาของไง
ไอ้พี่วิ่งไปเอาให้แล้วเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ต่อที่ใคร
คุณทำระเบิดต่อไปเลยผมไข่
ให้คุณไปดิ
คุมคุมประตูฝั่งใครทุกฝั่งเลยเดี๋ยวมันไม่น่าไม่น่าจะมี
นี่นี่มาเอารูปตรงนี้เนี่ยคุณตั้มไอ้คนไหนฝากหน่อยฝากฝากเขาบอกบอกเขาหน่อยเนี่ยรูปตรงเนี้ย เนี่ยระเบิดตรงรูปเลยเนี่ยแตกหมดวิ่งได้สบายเลย
ตัวข้างในมันยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอพี่เต๋า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ระเบิดฟาวพูดผิดเออนั่นแหละ
แล้วมีใคร
เอาดี
เข้ามา
ไอ้เหี้ยอย่างงี้บ้านมันแหกอ่ะเนี่ย
ผมไม่รู้ของอยู่ไหน
เวลาเหลือเกินชั่วโมงอ่ะถ้าเจอธงนี่เทคทิ้งไว้เลยได้เลยเนี่ยพี่
พี่แพทมี ที เอ็น ที เข้ามาปะ
ที่ที่กับผม
เอามาเอามา
ไหนไหน
ใครจะจุด
ฟาวนี้ฟาวนี้ฟาวนี้
ไปเลย
ไหนทีที่อยู่ไหน
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเอาไปจุดหน่อย
ทีที่อยู่ไหน
มามามาเอาไม้ผมมามาเอาไม้ผม
นี่นี่
เสื้อผมเสื้อผมไป
เปลี่ยนชื่อกันใหม่ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
ที่ระเบิดจะใกล้นะยังไม่
หลุดแล้วเปล่าวะ
พี่เกมมีมีคน
หลุดแล้วพี่เต๋า
ร่มมันกลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
กูเต๋าเข้าไปก่อนนะ
คนตรงตรงฝั่ง
กูเต๋าเข้าไปก่อนนะจะระเบิด
มีคนฝั่งเหนือตรงยุงลายอ่ะ
โอ้พี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋า
ตรงยุงลายมีคนเข้าไปอ่ะไอ้
เหี้ย
ล้น
มีเพื่อนนะ
แล้วมันเข้าบ้านนะคุมประตูเนี่ย
มันอยู่เกิดเกิดหลังเสาไฟอะพี่เกมเนี่ยเนี่ย
มาดูคนเลย
กลางแบบหลายเฮียดูพี่เต๋ามันลุ้นจะผ่ายเลยวะ
ถอยนะถอยนะจะเจาะจะเจาะถอยถอยถอย
พี่ประตูข้างผมเปิดประตูข้างผม
เอ้า
แท้
คุณลุกตัวนึง
บนหลังคาบนหลังคา
ผมเจ็บว่ะจะตายแล้ว
ศพผมมีของอ่ะนะ
โหนึกว่าระเบิดเนี่ยถังสเปรย์ไอ้สัตว์
ผมอยากเจาะลูกสูงอ่ะ
เลี้ยวขวาไป
จะเราจะได้ครบได้อ่ะลูกสูง
เจาะเจาะเลยเจาะเลยทำอะไรทำเลยอะไรที่คิดว่าดีทำไปเลยไม่ต้อง
สูงไหนสูงไหนสูงไหนบอกผม
สูงซ้ายเลยลูกสูงอ่ะเราจะพบง่ายกว่า
เจาะเลยพี่เจาะเลยพี่เอาวี
เจาะเลยอย่าอย่าใจอย่าใจเย็น
เอ้า
โอ้
มันขึ้นได้พี่มันขึ้นได้
คือโบยูซื้อๆโอ้ของแตกแล้วคุณคุณไน ทำไมเราไม่อยู่เฉยๆเมื่อกี้เนี่ย
เปิดรูเนี้ยเปิดรูเนี้ยเข้าพี่สิ
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยบ้านเป็นของพี่
ต้องรูที่ผม
ตีเออธงอะพี่เทคธงได้ป่ะ
เรียบร้อยแล้วมันเปิดประตูพอดี
ข้างนอกเนี่ยมันมันเปิดพอดีไงขึ้นบันไดได้โอ้โหที่ไปแล้วจุดไปแล้ว
จบแล้ว
ไม่ใช่ผิดปิด
เต๋า
ระวังระเบิดติดเครื่องบิน
เฮ้ยโดดขึ้นได้แล้วโดดขึ้นได้แล้ว
น้อง
มีคนโดดลงมามี
โบสถ์เป็นของพี่ว่ะ
มีคนโดดลงมาคุณเติ้ลระวัง
เขาติดพี่เต๋าคืออะไรอะ
อุ้ยของเยอะจังเลยอะไรบ้างอ่ะ
อะไรปะ
ลูกเลยพี่
ไม่มีเลย
เอาไม่ได้ไม่ได้ของยิงยิงมันยิงเนี่ยมันเป็น
ยิง
เอา อาร์ พี จี เซิร์ชศพพี่ดิเอา อาร์ พี จี ยิงประตูดิ
ไหน
เป็นกำแพงสามเป็นกำแพงสามพี่ครับ
เอ้ยตอนนี้คนข้างในอ่ะโดดระวังหลัง
พี่ได้ได้พี่อาจจะต้องตายว่ะไปนึงเดี๋ยวเอาฝากกระเป๋าก่อนฝากเป๋าฝากเป๋า
ก็พิมพ์ว่าอะไร
อีกทีอีกอันหนึ่งวะไม่แตกว่ะเอามาอีกอันนึง
เฮ้ยมันตอกมันตอกเตียง
แตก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 นึงเดี๋ยวพี่ลองขึ้น
เต๋า
พี่พี่เอากระเป๋าไปพี่เอากระเป๋าไป
แน่นๆนะไอ้เหี้ย
เองขึ้นไปก่อน
ตอกเตียงมันตอกเตียงมันตอกเตียง
ไปตรงหน้ารูแตกอะรูปนั้นพี่ต้องระเบิดทิ้งนะพี่ถึงจะวิ่งเข้าได้ง่ายๆหน่อย
มีมีประตูมาเจาะ
ขึ้นไปสุดมันขึ้นไปสุดมันต้องมาตอบมาตอบประตูพี่ต้องมาตอบประตู
โอเคโอเคนี่มีระเบิด
ขึ้นไปสุดมันขึ้นไปสุด
โอ้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ทางที่เอสที่ที่ใต้สองตัวนะรอกำแพงเสาไฟสองตัว
ตอนไหนถอยหน่อยถอยหน่อยเองลงไปก่อน
เราต้องเทคธง
อัดขึ้นหน่อย
ไม่แน่เทคธงไม่ได้
มีคนโดดลงทางเอ็น
ธงอยู่ไหนไม่รู้
ธงอยู่ข้างนอกพี่
หนึ่งคนนึง
ต้องไปว่าขึ้นหลังคาให้ได้ก่อนนะ
เองยิงได้ปะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เหยียบให้เองลงไปก่อนพี่จะตายแล้วลงไปก่อนนะพี่เหยียบให้
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมันมันเซตเตียง
ตาย
ขึ้นไปก่อน
ต้องล็อกก่อนนะ
โดนระเบิดอีกว่ะตั้ม
อะไรเดี๋ยวขึ้นเลยนะ
ตัวนอกมีนะ
มันขึ้นถึงรูปสูงแล้วยังเมื่อกี้เนี่ยพูดยัง
อย่าให้มันอย่าให้มันเข้ามาขออย่างเดียวเลย
ที เอ็น ที มันน่าจะเยอะอะพี่เต๋า
โอ้โห
ครับครับมาบูปินที่
ต้องเฝ้าเตียงคนหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวพี่เติ้ลมันมีตัวโดดลงมาพี่เติ้ลบนหัวพวกพี่อะเฮ้ยมันลงตรงเตียงเราเลยนะมันลงตรงจุดเตียงเราเลยนะน่ะ
ไหนลูกสูงเข้าไงวะเนี่ย
ตายตายหลัง
ไหนลูกสูงขึ้นไม่ได้เนี่ยมันมันไม่แตกเลย
ติดอะไร เข้าฝั่งข้างนอกนะที่กระเป๋าพีจีผมทิ้งไว้เหลืออยู่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะยิงครับเมื่อกี้ผมโดนระเบิดก่อน
เฮ้ยใครเข้ามาโอ้โหตกใจหมด
พี่เต๋ามีเข็มไหมผมจะตาย
มีมีมีอ่า
ไหนปืนไหน
ยิงทะลุได้มันยิงทะลุได้หมด
อยู่ในรถดำอยู่ในรถแดง
มุกมุกไปหลบไปหลบไปหลบฝั่งนู้น
เอาใส่รถเอาใส่รถ
นี่นี่นี่มุกมุกมาดูฝั่งนี้
แล้วกูปวดท้องเลยตอนนี้วะ
เราเรามาป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจด
หลังตัวนึงหลังตัวนึงหน้าพี่ตัวนึงโอ้ปืนก็จะหมด
อยู่ในรถไงพี่ในกล่องอะรถอยู่ข้างๆพี่เลย
แล้วรถโอ้โห
กระบะเราเนี่ยเนี่ยกระบะเนี่ยรถ
เอามุกพี่ตายปะหนูชุบได้ปะ
ศพเข็มอยู่ในศพพี่เต๋าใช่ไหม
ไม่ไม่เข็มที่พี่ให้ไปอ่ะ
เข็มหายไปด้วยโอ้โหพี่เต๋าเข็มหายไปด้วย
หนูลองดูในศพพี่ดิเอ้ยน่า
โอ้ยปวดท้องเว้ยตามไปช่วยคุณต่อไปเด้อไม่ไหวแล้วว่ะ
ง่ายโดนดักหน้าบ้าน
มันลองดูแต่
ไปแล้วไม่มีของไข่หรอกนายอ่ะนายไม่มีของไข่แล้ว
ใต้สอง
มันวิ่งมาจาก
ใต้สอง
ต่อพักของหมดแล้วเหรอ
ใช่
โล่งเลยคุณเติ้ล
ผมบอกเลยของอย่างเยอะ
<laughs> ชิบหายแล้ว
พี่กระเพกน้องโอ้โห
โกรธมันโกรธอยู่มันโกรธอยู่ไม่ได้ตายหมดเลย
เฮ้ยเตียงผมแตกไปแล้วทุกคน
พี่มีพี่ผมจุด
แม่พี่ปาแล้วก็พี่ปิดประตูอยู่ข้างใน
ตัวฝั่งนี้สองตัว
ขึ้นไม่ได้ประเด็นไม่โดนดักข้างนอก
ลุกสูงได้แล้ว
เตียงกูยังไม่แตกนี่หว่า
ข้างนอก
ไม่มีเข็มตรงส้มแก้วตายยัง
ยังยังยังสองตัว
มันดันมามากเลยดันมาเยอะมากเลย
ต้องล
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านเต็มเลยมันอยู่ในบ้านเต็มเลย
พี่พี่เต๋า
เอ๋
เนี่ยอยู่ข้างผมเลย
มีคนจะมาชิดผมแล้วทางบ้านเฮ้ยมาแล้วมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วคุณไน
ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่เต๋า
รถจะโดนรถจะโดน
เดี๋ยวพี่จุดนะหนูไปรอเปิดหนูไปรอเปิดหนูไปรอเปิด
โอเค
ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมดันคนเดียว
อ่ะเปิดเปิดเปิด ปิดดิปิดปิด
ผมฆ่าอย่างเยอะผมฆ่าอย่างเยอะ
เอาอีกอันเอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง
โดนเนี่ย
ปิด เปิดเปิดเปิด
มันไม่มันไม่มีตัวแล้วพี่พี่พี่เต๋าตรงนั้นอะแต่ไม่รู้ว่ามีเตียงหรือเปล่าแต่ว่ามันไข่ตรงนั้นแล้ว
ลุกมา
นี่มันดังมาจากไหนวะ ตายปะ
ไม่ตายครับ ตายแล้วตายแล้ว
พี่เต๋าให้ให้หมอมาช่วยล็อกไหม
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร พี่เสียงพี่เสียง
ของทิ้งแล้ว
งั้นงั้นเดี๋ยว
งั้น <laughs> เหลมแต่แล้วกลับดีรออะไร
ลงตายแล้วรีบดันขึ้น
มันไข่ฝั่ง
ตอนนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้วไม่ใช่หรอ
กลับดีกลับดีรออะไรอ่ะแต่ของเราหาย
หน่อย ของหน่อยใครอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยลูกสูงยังไม่แตกเลย
ไม่มันขึ้นได้คุณเติ้ลอีกทางนึงอ่ะ วิ่งขึ้นไปข้างบนสูงสุดได้เลย
โอเคโอเคโอเค
ผมกลับมาช่วยเตียงเห็นบอกเตียงโดน
โอ้โหกระสุน
โดนนี่โดนหลายตัวเลยคุณทักฝากแล้วกันก็เดี๋ยวผมไปช่วยนั่งงานให้
บ้านบ้านโดนบ้านโดนมันจุดระเบิดแล้วเนี่ย
บ้านเราใช่ไหม
บ้านเราใช่ปะ
ไม่ถอนนี่รออะไรอ่ะเรา
คอมพิวแล้วเนี่ยเราเอาเราขับรถกลับก่อนดีกว่ามั้ย
เรา complete แล้ว
เรา complete แล้ว mission complete
เนี่ยแสงอย่างนี้กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย โคตรแดง
เฮ้ยบ้านโดนบ้านโดน
กลับเลยใครตายแล้วกลับเลย
ที่ไหนวะ
มีคนอยู่ทาง W บ้านบ้านเรา ตรงหิน
จะโดดเข้าได้ไหมเนี่ยผมเนี่ย
คิวฟีดแม่งมั่วสัตว์อะไม่รู้ว่าตีไหนทำอะไรกันอยู่
ฝั่งนู้นมีตัวนะพี่เติ้ล
ใช้ของตัวนี้ W ก็มีมีกระเป๋าใหญ่มีกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่กำลังจะเข้า เอ้าใครยิงมันวะ
กระเพกเดี๋ยววะ
เฮ้ยมันยิงกันเองอะ
มันมีตัวมั่วบ้านงานอยู่
ซ้อนเหล็กนี้นะ
เต่าฆ่าผมได้ปะ
ซ้อนอะไร
เนี่ยแม่งโดนรถหนา
ระวังระวัง อยู่ในเมืองอยู่หมู่บ้าน
มีตัวอยู่ชิดอะชิดประตูอะ
ชิดประตูประตู
เฮ้ยมันกำลังเปิดกับผมอยู่ อ่ามันกำลังเปิดกับผมอยู่
ต้นมันปีนขึ้นไปหา
อยู่ยังอยู่พี่
ปล่อยเป็ดวิ่งสู้ฟัดดิน้อง
อืมผมทำเตียงอยู่พี่
เหมือนมันโดนระเบิดปะพี่
มีตัวอยู่ทิศเอ่อทิศเอสบ้านนะเอสเอสบ้านสองตัวแล้วเอสไกลตัวนึง
สวยสวย
ก็บินเรายังอยู่ปะขับขับมาดูรถดูเตียงมาหน่อยดิคนหนึ่งอ่ะ ผมกำลังวิ่งไถ
เตียงมันทิศอีหมดเลย
ไม่ทิศอีแหละเบส
เซตที่เดิมแหละ
หน้าพี่มีอีกตัวนะพี่ ทีเอสอ่ะ
เฮ้ยใครฟันเตียงอ่ะ
ที่ไหน
ใครฟันเตียง
ไอ้ยุงลาย
ไหนวะ เจอแล้ว ผมจะเจอเตียงแล้วเดี๋ยวสักครู่สักครู่
เฮ้ยเฮ้ยตรงแถวคุณเลยคุณมาเรื่อยๆเลยมันใกล้
พี่ปลาควันพี่ปลาควัน
มันอยู่แถวนั้นแหละ มันมากันจากทิศนั้นหมด
เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอเตียงมาแล้ว รอก่อนรอก่อน
ไม่เข้ามันกำแพง
เจอรถมาด้วยเนี่ยผมเนี่ย
เอามัน
ตายสอง โอ้ยดีแบบเยอะเลยเบสมาทิมดีเบส
แป๊บนึงพี่
ทิมเลยทิมเลยทิมเลยเอาให้ของมันแตก
มันจอดที่เดิมที่
ประตูไหนเปิด
หน้าประตูเลยประตูหน้า
ไม่เคยเปิด
มันโดดร่มหรือเปล่า
พอพอดูอย่างนี้แล้วมองยากว่ะ
ไอ้นัดยิงหัวพี่ดิ เฮียไม่มีเก็บเลยสัตว์
หลุดผมผมไม่หลุดผมเข้ามาอยู่
ประตูเปิด
ผมเจอเตียงมาแล้วทุกคน อะไรจะลง
งั้นเดี๋ยวพี่เดิน
ตายหมดตายหมดตรงเตียงตายหมดมาหน่อยมาหน่อย
ลุกเลยพี่
เตียงน่าจะแตก
ไม่มีใครช่วยช่วยออกไปเล่นได้เลย
กำลังกำลังจะออก พี่ติ๊กดูปืนเลย มีตัวทาง บิว
หน้าบ้านมีตัวพี่ตัวเปล่า
อ๋อถ้ามันหลุดแล้วเราเดือดตัวไม่ได้ไหมพี่
ไม่ทันแล้วเวลาเหลือน้อย
เครื่องบินปะล่ะ
ผมว่าผมมี
เองหามาเองหามา เองหามาก่อนพี่กำลังถ่ายถ่ายช่วยคุณเติ้ลอยู่
พี่เติ้ล
พี่ไม่
ช่วยด้วย
ตายเลือดพี่หมด เลือดเหลือห้า
ผมแทงมันอยู่ผมแทงมันอยู่
โอ้ย
พี่เติ้ลขับไปแล้วพี่
กระตุกกระตุกจัด
ตัดพุ่มนะเป็นไม่ได้ตัดพุ่มทิ้งไงนะ
ตายอีกตัว
เรียกกูวางกระเป๋าแล้วไม่อยู่ ว่าเราตรงไหน
ตายหนึ่ง
ลุมเลยลุมเลยเตรียมเท่านั้นนั่นแหละ
โอ้ย
วะ
ขวา
ตามหน้าพี่อ่ะ
เก็บบึ้มเตียงเลย
ไปเติมต่อต่อ
ลูกหมดลูกหมด พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่พี่พุ่มใหญ่ฝั่งนี้
รีบไปเติม รีบไปเติม
พุ่มใหญ่ฝั่งนี้พุ่มใหญ่ฝั่งนี้
เรื่องเอาแล้ว
ยิงมาเลยยิงมาเลยเดี๋ยวพุ่ม
ของใครมาของใครมาดิของใครมาดิ
หน้าเองตายหน้าเองตายไปเอาปืนมันปะ พี่ก็กระเพกอยู่เนาะ
ของใครมาอุ้ยลังโคตรเยอะเลยผมว่าเนี่ยสองพันสามเนี่ย
สร้างแต่ความเกลียดชังอยู่แล้วพวกเรา ความรักใครอะไรไม่
โอ้โดนโดนก็มีกูทิม มันเป็นการการบ้านแบบใหม่เว้ยฉบับใหม่เว้ยน้อง
เต๋าไปทำอะไรเขาก่อนว่าตอนก่อนเลทอะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวปล้นเครื่องบินเขาวะดิคุณเต๋าอ่ะ
บินเลย
คุณเต๋าปล้นเครื่องบินเขาตอนแรกคุณไนท์เรื่องของเรื่องอ่ะ
เอ้าใช่หรอ
เออ
หายแล้วกู
ไม่ทำเครื่องบินไง
หน้าผมตัวหนึ่ง
พี่ไปขับเครื่องบินยิงนักกล้ามเฉยๆไปเกี่ยวกัน
แต่ไม่ตอบไปยิงทุกวัน
อยู่ในพุ่ม
ใครมีเข็มปะ
พี่อาจจะต้องตายเลยวะ ไปดีกว่า
ใครมีเข็มปะ
ตายปะ
เขาขายว่าไหนเขาขายว่าไหนครับ เขาขายขับมาทิ่มเลย
โอ้
รถถัง เฮ้ยเตียงตรงผมเตียงตรงผมเตียงตรงนี้
ทุบดิทุบดิ
เอเอเบสเอเบสเอเบส
ของไข่อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาของไข่ให้
แทงแทงกันหน่อยแทงกันหน่อย
เอารถขับมาเลยนะเอาของไข่แล้วเอาใส่รถมาเลยนะ
เสียงทางเอ็นก็มีเลย
มีน้อยตรงเนี้ยเยอะ ของใครมาหน่อยของใครใครอยู่บ้าน
เอารถขับมาเลยใส่ของไข่มา ได้ป่ะคุณเต่าผมมาหาละ
ผมติดจากบ้านผมมานิดเดียว
ยิงประตูต้องเปิด
เติ้ลไข่ดิไข่ไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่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 
อย่าล้อมดิอย่าล้อมดิคุ้มดิ
มันขับไม่ได้มันขับไม่ได้น้องมันพังแล้ว
ขับไม่ได้รถพังรถพัง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่ไม่สิ
เอาลังขึ้นมาเลยครับลังอะไรวะ
กำลังใส่กำลังใส่
ขึ้นมาก่อนก็ได้
เอาหมดอะอะไรที่อยู่รถอะ
ไปนะ
ไปเลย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 
ระวังหน้าบ้านระวังหน้าบ้าน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว กำไรกำไรหนอๆวันนี้ เอ้า <laughs> ใจเย็นไม่ต้องรีบคนเราอยู่กันเยอะ
ไม่เมื่อกี้ผมหันหน้าไปมองทุกคน
โอ้คุณมุกต้องเทรนการขับรถของคุณไนท์ใหม่แล้วนะครับ
จริงคุณเติ้ลแบบสอนไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะ
นี่
ต้องรถเปล่ามาไล่เก็บวิ่งเก็บไม่ทัน
เรื่องของเรื่องไอ้ตี้เนี่ยเป็นคนเริ่มไว้เรื่องเงี้ย
ผมว่าที่อื่นผมไม่น่าเกี่ยวพี่
เกี่ยวหมดอะพี่พ่วงหมดอะ
ได้ทีทีมาเป่า
ไข่ไข่ลังนี่คุณเต่าไข่ลังนี่ลังนี่เอาลังมาดิ
เฮ้ยอะไรไม่วะ
ผมว่าเซตเตียง
เซ็ตปืน
โอ้โหครึ่งหลัง ตู้หูเลยปะล่ะ